บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่งมีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ ไม่มีอีกแล้ว ในห้วงวัฏสงสารอันยาวไกล ทุกชีวิต ล้วนมีการแสวงหา บ้างก็แสวงหาปัจจัยสี่ เพื่อนำมาใช้ในการดำรงชีวิต บ้างก็แสวงหาอำนาจ ชื่อเสียง เกียรติยศ แต่จะมีใครสักกี่คน ที่จะรู้ว่า สิ่งที่ควรแสวงหานั้น คือพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งอันเกษมของทุกชีวิต เป็นสภาวธรรมอันละเอียด ที่มนุษย์ทุกคน สามารถเข้าถึงได้ ด้วยการทำใจหยุด ทำใจนิ่ง ณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ถ้าทำอย่างถูกต้อง ทำอย่างเบาสบายและต่อเนื่อง ในที่สุด เราก็จะค้นพบสาระที่แท้จริงของชีวิต ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ โดยไม่ต้องไปแสวงหาอะไรอีก เพราะไม่มีการแสวงหาใดๆในโลกนี้ ที่สำคัญยิ่งไปกว่าการแสวงหาพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ของสรรพสัตว์ ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายสบายนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ในธนสูตรว่า ยัสสะสัทธาตถาคเต อจลาสุปฏิทิตา สีลัญจะยัสสะกัลยาณัง อริยกันตังปสังสิตัง สังเคปสาโทยัสสถิ อุจุภูตัญจทัสนัง อติริโทติตังอาหุ อโมคังตัสสะชีวิตัง ผู้ใดมีความเชื่อในพระตถาคต ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว มีศีลอันงามอันพระอริยเจ้าชอบใจ สรรเสริญ มีความเลื่อมใสในพระสงฆ์ และมีความเห็นตรง บัณฑิตทั้งหลายกล่าวผู้นั้นว่าไม่เป็นคนขัดสน ชีวิตของบุคคลนั้นไม่เปล่าประโยชน์ ความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นทางนำไปสู่สวรรค์และนิพพาน สิ่งนี้จะบังเกิดขึ้นในใจได้ ก็ต่อเมื่อเรามองเห็น พระคุณอันยิ่งใหญ่ของท่าน ตระหนักและซาบซึ้งว่า พระพุทธองค์ทรงเป็นประทีปธรรมของโลก เป็นบรมศาสดาที่จะนำแสงธรรม ไปจุดความสว่างในกลางใจของสรรพสัตว์ ทรงขจัดความมืดมิดคืออวิชชา โดยแสงแห่งพระสัทธรรมที่เกิดจาก การตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และตระหนักในคุณของพระธรรมว่า เป็นไญยธรรม ที่นำสัตว์ออกจากทุกข์ สามารถขจัดทุกข์แก่ผู้นำไปประพฤติปฏิบัติได้จริง และตระหนักถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ ของพระสงฆ์ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติตรง เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ไม่มีนาบุญใดยิ่งกว่า พุทธศาสนิกชนในสมัยก่อนโน้น ท่านมีความศรัทธา เลื่อมใสในพระพุทธเจ้ามากทีเดียวนะจ๊ะ แม้พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วก็ตาม แต่ความเลื่อมใสในพระองค์ท่านก็ไม่เคยคลอนแคลน สังเกตจากอามิสบูชาและปฏิบัติบูชา ที่เห็นปรากฏเป็นรูปธรรม ตั้งแต่พระราชามหากษัตริย์ ถึงพ่อค้ามหาเศรษฐีทั้งหลาย ต่างออกบวช แล้วก็ได้บรรลุธรรมกันมากมายนับไม่ถ้วน อามิสบูชานั้นก็แสดงออก ให้ชาวโลกได้เห็นประจักษ์กัน ทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นการแกะสลักพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ตามภูเขา หรือหน้าผา หรือในถ้ำก็มี บางทีก็สร้างเจดีย์ สร้างพุทธสถานอย่างเช่น บรมพุทโธในประเทศอินโดนีเซีย พุทธสถานเหล่านี้บ่งบอกถึงความศรัทธาเลื่อมใส ของชาวพุทธในอดีต เหมือนเมื่อครั้งอโศกกุมาร เถลิง ถวัลย์ราชสมบัติ เป็นพระธรรมาโศกราช ได้โปรดให้สร้างวิหาร แปดหมื่นสี่พัน หลัง พระองค์ทรงปรารถนาอยากได้พระบรมธาตุ มาประดิษฐานไว้ในพระวิหาร ทรงทราบจากภิกษุสงฆ์ว่า มีพระบรมธาตุอยู่ แต่ไม่ทราบว่า ถูกเก็บรักษาไว้ที่ไหน จึงรับสั่งให้หาในพระเจดีย์ในกรุงราชคฤห์ ก็ยังไม่พบ พระราชาทรงพาพุทธบริษัทสี่ไปกรุงเวสาลี เพื่อค้นหาพระบรมธาตุ แต่ก็หาไม่พบอยู่ดี เสด็จไปกรุงกบิลพัสก็ไม่พบ พอเสด็จไปรามคาม พวกนาคก็ไม่ยอมให้รื้อพระเจดีย์ จอบหรืออุปกรณ์ใดๆที่ถูกต้องพระเจดีย์ ก็หักเป็นท่อนเล็กท่อนน้อย จึงเสด็จไปเมืองอัลลกัปปะ ปาวา กุสินารา ก็ไม่ได้พระบรมธาตุเลย จากนั้นก็เสด็จกลับไปกรุงราชคฤห์อีกครั้งหนึ่ง ทรงประชุมพุทธบริษัทสี่และตรัสถามว่า ใครเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยว กับสถานที่เก็บ พระบรมธาตุไหม ในที่ประชุมนั้น พระเถระรูปหนึ่ง อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบปี กล่าวว่า เมื่อครั้งที่อาตมาอายุเจ็ดขวบ พระมหาเถระ บิดาของอาตมาภาพ ได้พาอาตมาไปบูชาสถูปหินเป็นประจำ พระราชาเมื่อสดับเช่นนั้นก็รับสั่งให้แผ้วถาง ที่บริเวณสถูปหิน พอปัดฝุ่นออกก็ทรงเห็น พื้นโบกปูนอยู่ จากนั้นก็ทรงทำลายปูนโบก แล้วก็แผ่นอิฐ และเสด็จเข้าไปภายใน ได้ทอดพระเนตรเห็นทรายรัตนเจ็ดประการ และรูปไม้หุ่นยนต์ถือดาบเดินวนเวียนอยู่ พระเจ้าอโศกรับสั่งให้พราหมณ์ผู้มีคาถาอาคม ทำการเซ่นสรวง ก็ยังไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ ต่อเมื่อพระองค์ทรงนมัสการเทวดา เพื่อขอรับพระบรมธาตุไปประดิษฐานไว้ ในวิหาร แปดหมื่นสี่พัน หลัง แล้วขอเทวดาอย่าทำอันตรายใดๆเลย ท้าวสักกะเทวราชทรงทราบความตั้งใจมั่นของพระเจ้าอโศกมหาราช ที่จะทนุบำรุงพระพุทธศาสนา จึงตรัสสั่งให้วิสุกรรมเทวบุตร ลงไปทำลายหุ่นยนต์ เมื่อวิสุกรรมเทวบุตรรับเทวองค์การแล้ว ก็แปลงเพศเป็นเด็กชาวบ้านไว้ผมจุก ยืนถือธนูตรงพระพักตร์ของพระราชา ทูลว่าจะอาสาทำลายหุ่นยนต์ตัวนี้เอง ว่าแล้วก็จับศรยิงตรงที่ผูกหุ่นยนต์พอดี ทำให้ทุกอย่างแตกทำลายกระจัดกระจายไป พระราชาทรงถือตรากุญแจ และทอดพระเนตร เห็นแท่งแก้วมณี และก็เห็นอักษรจารึกว่า ในอนาคตกาล พระเจ้าแผ่นดินที่ยากจน จะถือเอาแก้วมณีแท่งนี้แล้ว จงทำสักการะพระบรมธาตุทั้งหลาย ถึงกับทรงกริ้วว่า ไม่ควรพูดหมิ่นพระราชาเช่นเราว่า เป็นพระเจ้าแผ่นดินผู้ยากจน จึงกระแทกประตูอย่างแรง อันนี้ก็เป็นกุศโลบายนะจ๊ะ เพราะถ้าพระเจ้าอาโศกไม่ทรงกริ้ว ก็จะไม่กระแทกประตู ประตูก็จะเปิดไม่ออก เมื่อประตูเปิดออกได้ ก็เสด็จเข้าไปภายใน ประทีปที่จุดไว้เมื่อสองร้อยสิบแปดปี ก็ยังลุกโพลงอยู่อย่างนั้น ด้วยฤทธิ์ของเทวดา ดอกบัวขาบก็เหมือนนำมาวางไว้ในขณะนั้น เครื่องลาดดอกไม้ ก็เหมือนเพิ่งนำมาปูลาดเอาไว้ เครื่องหอมก็เหมือนเพิ่งจะบดมาวางไว้เมื่อสักครู่นี้เอง พระราชาทรงหยิบแผ่นทองขึ้นมาอ่านว่า ต่อไปในอนาคต กุมารพระนามว่าอโศก จักเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ เป็นพระธรรมราชาพระนามว่าอโศก พระองค์จักทรงกระทำพระบรมธาตุเหล่านี้ ให้แพร่หลาย เมื่ออ่านเสร็จก็ทรงปลื้มพระทัย แล้วตรัสว่า ท่านผู้เจริญ พระผู้เป็นเจ้ามหากัสสปะเถระ เห็นเราก่อนแล้ว ว่าจะทำอย่างไร ทรงยินดีปรีดามาก พระเจ้าอโศกทรงนำพระบรมธาตุทั้งหมดออกมา แล้วก็ปิดเรือนพระบรมธาตุไว้เหมือนอย่างเดิม ทรงทำที่ทุกแห่งเป็นปกติอย่างเก่า โปรดให้ประดิษฐานปาสานเจดีย์ไว้ข้างบน บรรจุพระธาตุไว้ในวิหาร แปดหมื่นสี่พัน วิหาร ทรงไหว้พระมหาเถระแล้วตรัสถามว่าการที่โยมบริจาคทรัพย์ถึงเก้าสิบหกโกฏ ให้สร้างวิหารไว้ถึง แปดหมื่นสี่พัน วิหาร โยมได้ชื่อว่า เป็นทายาทในพระพุทธศาสนาแล้วหรือยัง พระมหาเถระทูลว่า ถวายพระพรมหาบพิตร ยังเป็นคนภายนอกพระศาสนาอยู่ พระองค์เป็นเพียงปัจจยทายก คือผู้ถวายปัจจัยเท่านั้น ผู้ใดถวายบุตรหรือธิดาของตนให้ได้บวช ผู้นี้จึงจะได้ชื่อว่า เป็นทายาทของพระศาสนา พระเจ้าอโศกทรงสดับเช่นนั้น ก็ทรงอนุญาตให้พระโอรสและพระธิดา ซึ่งมีกุศลจิต ศรัทธาอยู่แล้วออกบวช ทำให้พระพุทธศาสนา แผ่ขยายออกไปไกลถึงลังกาทวีป และขยายออกไปทั่วโลก ยุคนั้นถือว่า เป็นยุคที่พระพุทธศาสนา เจริญรุ่งเรืองมากทีเดียว นั่นก็เป็นเพราะความเลื่อมใสอันไม่มีประมาณในพระรัตนตรัย มาในยุคสมัยนี้ก็เป็นอีกยุคสมัยหนึ่ง ที่พวกเราทุกคน กำลังจะช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนา ให้สืบทอดยาวนานต่อไป ให้เป็นที่พึ่งแก่มวลมนุษยชาติ ลูกทุกๆคนนี่แหละ จะเป็นผู้มีส่วนอย่างสำคัญ ในการที่จะยอยกพระพุทธศาสนา เป็นกัลยาณมิตร ให้ชาวโลกหันมาประพฤติปฏิบัติธรรม และสันติภาพที่ทุกคนใฝ่ฝันหาก็จะบังเกิดขึ้น ในยุคของพวกเรา เพราะฉะนั้น ต่อแต่นี้ไป ให้ลูกๆทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของตัวเอง ว่าเราคือผู้สืบทอดอายุพระศาสนา เราคือผู้พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนา แล้วก็หมั่นประพฤติปฏิบัติธรรมให้เต็มที่ ฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในให้ได้ จะได้เป็นพยานยืนยันของการเข้าถึงสันติสุขภายใน อีกทั้งเป็นทนายแก้ต่างให้กับพระพุทธศาสนาอีกด้วยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้เข้าถึงฐานะแห่งความเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ